สวัสดีครับ ผมหมอเจมส์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิที่เดิมนั่นเองนะครับ ที่หมอเจมส์ชอบพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับ ก็จริงๆแล้วไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ รอบนี้คือไปประชุมนะฮะเหมือนเดิมนะครับ หมอเจมส์จะไปไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เกือบเกือบตีหนึ่งนะครับ ก็ ผมนะครับกำลังจะเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้นะครับ รอบนี้เนี่ยผมบินไปนะครับเพื่อที่จะไปประชุมนะครับที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ผมจะไปงานประชุมที่ชื่อว่า DIM สองพันยี่สิบสาม หรือย่อมาจาก DIO International Meeting สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการประชุมใหญ่ของรากเทียมที่ชื่อว่า DIO นั่นเอง ซึ่งเป็นรากเทียมของประเทศเกาหลีนะครับ โดยที่หมอเนี่ยจะไปประชุมที่เมืองปูซานนะฮะซึ่งเป็นการประชุมใหญ่ของ DIO นะฮะซึ่งจะได้ดูเคสนะครับทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็มีวิทยากรที่ใช้รากเทียม DIO ซึ่ง หนึ่งในนั้นหมอก็เป็นคนที่ใช้ DIO ด้วยนะครับ ทีนี้หมอจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะได้ประจนภัยแบบคลิปที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ จะมีกระเป๋าหายหรือจะมีอะไรไหมนะครับโปรดติดตามกันนะครับ ทุกๆคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่หน้าเกตแล้วนะครับ นี่อยู่กับคุณเจมุนนะ เจมุนครับ เราจะไปไหนกันครับ คุณเจมุน
เกาหลี
เกาหลีครับ เราจะไปเมืองปูซาน เดี๋ยวขอตัวขึ้นเครื่องกันนะครับ แล้วไปเจอกันที่โซลและปูซาน บ๊ายบาย
ถึงโซลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะนั่งรถไป
네네.
ที่
그거 그냥 승용차로 보 같이 와요,다 들.
รถไฟ ความเร็วสูงนะครับเพื่อที่จะไปที่ปูซานต่อนะครับ
근 데 그 낮, 높낮이 조금 낮으니까
ซึ่งรถที่ไปเนี่ย
더 낫 지 않을까
จะเป็นรถคันใหม่นะครับ
이런 건데
ก็จะเร็วมากกว่ารถแบบเก่า
두 개 다 손님으로 타셨 던 분들은
เดี๋ยวเราไปกันนะฮะว่า
별 차이 없으 니까
จะเป็นยังไงบ้างครับ
자기 는
จะมี Train to Busan มีผีไหมมีซอมบี้หรือเปล่านะครับ
여행
เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
친구분도 view가
ครับผมก็ลงมาจากเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้วันแรกนะครับที่ โซลนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยจะต้องไปประชุมนะครับงาน DIM นะครับ ตอนแรกเนี่ย ทางทีมงานเนี่ย plan ไว้ว่าจะไปด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ แต่ปรากฏว่าด้วยความที่ตอนที่ออกจากสนามบินเนี่ยรถติดมากมากมากๆนะครับ รถติดอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็ทำให้ต้อง ก็เรียกว่าไม่ทันรถนะครับ รถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็เลยจะต้องเปลี่ยนแผนนะครับ ให้ มานั่งรถแทนนะครับตอนนี้ก็เป็นรถเรานะครับ ก็คือรถ แท็กซี่นะครับแต่เป็นรถคล้ายๆรถแท็กซี่รถแวนนะครับ นะเราจะต้องนั่งรถคันนี้นะครับ ไปที่ปูซานนะครับจากโซลนะครับ นี่ก็ออกมาได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ก็แวะทานข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปแวะทานข้าวกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทานข้าวเสร็จเราก็จะไป ปูซานกันนะครับ แล้วไปเจอที่ปูซานนะ
มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ ก็โรงแรมเป็นโรงแรมห้าดาวนะฮะ ที่ทางเกาหลีเตรียมไว้นะครับ ก็บรรยากาศสวยงามติดทะเลนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัด เห็นห้องแทนนะครับ ก็ห้องสวยงาม เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับ อันนี้เรียกอะไรครับคุณมุน
This one is a uh, samgyeop roast.
ซัมยับโรส
Roast
โรส
is a little bit different with uh, หมูสามชั้นธรรมดา
อ๋อ เป็นเหมือนหมูสามชั้นแต่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ
มันยังมันอร่อยกว่ายังไงครับ
อันนี้อร่อยกว่าจริง
อันนี้อร่อยกว่า คุณมุนรับคุณมุนรับรอง อันนี้ร้านอาหารชื่ออะไรครับ
영남돼지ครับ
จะลองกินดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
탕후루
ทังบูรู เป็นสตรอเบอรี่ ใส่ไซรัปแข็งมาก
ใช่บอกแล้ว
แข็งมาก อืมกินได้เหรอ อร่อย อร่อยมากครับ อร่อยนะครับคากูดู สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สองที่หมอมาเกาหลีนะครับ เป็นวันแรกของ
Welcome.
ครับ วันอ่าเมื่อกี้นี้คุณมุนนะครับถือเป็น เอ็ม ดี ของบริษัท ดี โอ นะครับ ผู้ที่ดูแลจัดการเกี่ยวกับทริปนี้นะครับ วันนี้นะครับหมอจะต้องไปนะครับ งานประชุม ดี โอ นี่นะครับ ดี โอ ซึ่งอันนี้ไม่ได้จัดที่โรงแรมนี้นะครับ แต่ว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ คนที่มางานเนี่ยเขาพักกันนะ ก็เลยเขามีป้ายด้วยนะครับ บอกว่า เป็นโรงแรมที่ใช้สำหรับพักสำหรับผู้ที่ร่วมงาน DIM นะครับ DIM ย่อมาจาก DIO International Meeting สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นงานใหญ่ของบริษัท DIO รากเทียม DIO ซึ่งเป็นสัญชาติเกาหลีนะครับ โดยที่มี Headquarter ที่ปูซานวันนี้หมอจะต้องไปดู Headquarter ด้วยนะ ต้องไปดูด้วยก็เดี๋ยวรถบัสมารอแล้วนะ เดี๋ยวหมอก็จะต้องอาขอตัวไปที่ Headquarter นะครับ แล้วก็ไปทำกิจกรรมตอนเช้าก่อนที่ช่วงบ่ายเนี่ยหมอจะเข้าไปที่ ศูนย์ประชุมนะครับ ที่เขาจัดงาน DIM กันนะ เดี๋ยวติดตามหมอด้วยนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปก่อนนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ก็ไปกินข้าวมานะ แล้วก็อันนี้เขานั่งรถบัสมาส่งนะครับ ที่ประชุมนะฮะ ซึ่งมันชื่อว่าโซยางเธียเตอร์นะฮะ ก็โซยางเธียเตอร์เป็นที่ประชุมของ ดี โอ นะครับ DIM ครั้งนี้นะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนไปดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะ ในงานประชุมมีอะไรกันบ้างนะ น่าจะตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ
Ventures with overseas partners as we continue to dominate. D I O hosts global symposiums and other events to disseminate knowledge and encourage professional discourse between renowned experts from every corner of the earth.
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ช่วงแรกของงานประชุม งานประชุมก็ค่อนข้างดีนะ ก็เป็นคนที่ใช้รากเทียมของ Dio แล้วก็ใช้ระบบของ Dio นะครับ ซึ่งหมอก็ใช้อยู่นะ ทีนี้หมอพาออกมาเดินเล่นนะครับ ที่บริเวณบูธกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี้นะบ้างนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่า Dio Eco Cat นะครับ ซึ่ง Dio Eco Cat เนี่ยก็มีลักษณะการดีไซน์ฟันและรากเทียมนะฮะแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็เขาจะวางรากเทียมนะ แล้วก็มีการวางครอบฟันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรากเทียมที่ฝังเข้าไปเนี่ยก็จะไม่เบี้ยวนะครับ เพราะว่าเขาเห็นรูปฟันก่อนนะ ซึ่งก็เป็นข้อดีของเอ่อการใช้เอ่อ guided surgery นะครับ ก็มีทั้ง เอ่อโปรแกรมนะครับที่ใช้ แล้วก็ยังมี ตัวเครื่องปริ้นด้วยนะครับ ซึ่ง ที่ร้านหมอก็มีนะ เครื่องปริ้นของ Dio นะครับ ตัวนี้ใช้ปริ้นนะครับ พวกโมเดลต่างๆ หรือปริ้นพวกครอบชั่วคราวต่างๆนะครับเนี่ยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ปกติเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้ปูนนะครับ ก็คือปูนที่เป็นปูนซีเมนต์หรือว่าปูนพลาสเตอร์นะครับ ในการทำโมเดลนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเลิกใช้ไปแล้วนะฮะ เพราะว่าเขา อยู่ในยุค สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ เขาจะใช้เป็นเรซินโมเดลแบบนี้ นะครับ
Good afternoon once again, everyone. I'm delighted to welcome all of you for joining the twenty twenty-three D I O International Meeting. My name
ก็ประชุมเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าแล้วจะหกโมงนะครับ ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การประชุมก็โอเคนะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับ สองคนสุดท้ายนี่ก็พูดสนุกสนานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้นะครับกันนะฮะดินเนอร์นะครับ ผมจะไปปาร์ตี้ดินเนอร์กันที่ เอ่ออีกตึกหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตึก Cinema นะ Cinema ก็เดี๋ยวต้องไปปาร์ตี้ ก่อนนะฮะ ไปปาร์ตี้ <laughs> เขาให้ไปปาร์ตี้นะครับ แล้วก็คืนนี้คงจะได้สนุกสนานกันนะครับ เป็นคืนแรกนะครับ แล้วก็เอ่อพรุ่งนี้ก็จะมีอีกคืนอีกวันหนึ่งนะครับของงาน Dio นะครับ International Sim- เอ่อ Meeting นะครับ ก็มีสองวันนะฮะ เดี๋ยวขอตัวไป ปาร์ตี้ก่อนนะครับ ก็มาถึงเอ่อที่ปาร์ตี้ดินเนอร์แล้วนะครับนะครับ ก็นี่นะฮะเป็นอาหารนะครับให้ดูอาหารอาหารแล้วก็มีหลายอย่างมากเลยนะครับ มีเดี๋ยวหมอเริ่มหิวแล้วนะฮะหมอจะต้องไปหาอะไรกินนะครับ ก็แล้วก็มี drink นะมี drink นะครับ มีดงมีเบียร์อะไรเงี้ยโอ้แซลมอนน่ากินมากเลยนะครับ เดี๋ยวหมอขอตัวแล้วนะครับ หมอขอไปปาร์ตี้ก่อนนะฮะ ไปครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้างาน DIM แล้วนะครับ มีทันตแพทย์เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ สอง นะครับของงาน DIM หรือ DIO International Meeting นะครับ สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองปูซานนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นเลคเชอร์แทบทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการผ่าตัดนะครับ ให้หมอดูนะว่ากลับไปเนี่ยผ่าตัดยังไงนะครับ เขาเรียกว่า Live Surgery นะครับ ซึ่งจะมีช่วงตอนบ่ายนะครับ ก็เขาจะถ่ายทอดการ Live Surgery ทั้งเป็นการทำรากเทียมเนี่ยแบบ Full Arch ก็คือขาทั้งขากรรไกรที่หมอทำอยู่นะ หมอก็จะได้เรียนรู้วิธีนะครับ แล้วก็เทคนิคในการทำ full arch rehabilitation หรือ DIO Navy Full Arch ที่หมอถนัดนั่นเอง ตอนนี้เป็นช่วงเบรกนะครับ เดี๋ยวหมอคงต้องเข้าไปในงานก่อนนะ ก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายสภาพในงานบรรยากาศในงานมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปในงานก่อนนะ
First uh, and foremost, uh, I'd like to say a big, big
Then, four months later, G B R, using the root, the implant was only placed at the center incisal position, as it would be difficult to manage space maintenance.
ครับ งานประชุมนะครับ DIM นะครับ ก็ในส่วนของเลคเชอร์ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงบ่ายก็มี Live Surgery นะฮะก็เป็นการฝังรากเทียมทั้งปากครับ หรือ DIO Navy Full Arch ที่ผมเนี่ยนะครับทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ได้เรียนรู้เทคนิคมากมายนะครับ ที่ใช้ในงาน DIO Navy Full Arch นะครับ แล้วก็ยังมีเลคเชอร์ของ Professor ที่ผมเคยฟังที่ประเทศไทยนะครับ คือดรชอยนะครับ เอ่อซึ่งก็ประทับใจเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้อะไรมากมายกลับมาพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วในงาน DIO Navy Full Arch หรือ ดี เอ็น เอฟ เอ ของผมนะครับ ก็นี่เป็นงาน D R DIM นะครับ หรือ DIO International Meeting นะครับ สองพั พันยี่สิบสาม ซึ่งจะจัดขึ้นทุกๆ สอง ปีนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปที่งานนะครับ gala dinner แล้ว ซึ่งเป็นงานที่เป็นงานปิดท้ายนะครับ ก็คือมากินเลี้ยงกันก่อนพรุ่งนี้จะหมดแล้วนะครับ ส่วนผมเนี่ยขอตัวเดินไปที่งาน gala dinner ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูกันว่าจะมีการแสดงอะไรบ้าง แต่แน่นอนว่าเป็นที่เดิมนะครับ ของเมื่อวานก็คือนอกอ่านอกอาคารก็จะหนาวๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าน่าจะมีอาหารน่ากินน่ากินให้กินนะ เดี๋ยวหมอขอตัวเดินไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะที่งานครับ
The plaque of appreciation. The next is our, we, let me introduce our V I P guest. And then we have their also performance team, Ong Arsu, Ong Arsu.
เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็เดินออกมาเพื่อที่จะกลับโรงแรมนะครับ ก็หมดแล้วนะการ DIM นะครับ ก็สนุกสนานนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ ซึ่งหมอเนี่ยชอบมากๆเลย เพราะว่าเอ่อได้สิ่งที่หมอเนี่ยนำไปใช้ในเอ่อชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือในเคสตัวเองนะครับ ซึ่งตัวเองก็ทำ Dio Navi นะครับ หรือการฝังรากเทียมแบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งหมอว่า Dio เนี่ยคือรากเทียมที่เป็นของเกาหลีที่โดดเด่นเรื่องดิจิตอลมากที่สุดเลยนะครับ ในบรรดารากเทียมเกาหลีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองได้ว่าการรักษาเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนไข้ที่ทำ Dio Navi Full Arch กับหมอไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าจะมีการเรียกมารักษานะครับ เรียกมาเช็คนะครับ เป็นประจำนะครับ ทุก หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งรับรองได้ว่าจากการประชุมนี้บอกเลยว่าระยะยาวเนี่ยสามารถที่จะใช้งาน Dio Navi Full Arch ฟันปลอมนะครับ ได้อย่างยาวนานแน่นอนนะครับ ด็อกเตอร์ professor ที่นี่รับรองเลยนะครับ ก็วันนี้หมอขอไปพักผ่อนนะครับ ขอลาไปก่อนนะ ทุกๆคนเจอกันที่ประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ